ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ จะมาโปรโมทช่องของผมช่องใหม่นั่นเองก็คือช่อง ช่องสองแหละเป็นช่องที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะ นี่ยังไงเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับทุกคน คือชื่อก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นช่องแบบนี้นะครับทุกคน ยังไม่มีใครติดตามเลยก็ผมก็ไปกด เล่นๆเฉยๆแหละ ซึ่งอันนี้ก็ คือ ช่องเนี้ย ช่องนี้เป็นช่อง เออ เป็นของพ่อนะครับคนก่อนเป็นของพ่อแหละ แต่ผมยืมมาใช้ไง อ่ะ ชื่อว่านนนี่พีเอลเกมช่องสอง แต่ไม่รู้ทำไมผมพิมพ์ไปแล้วมันมันกลายเป็นสุริยาทินิน ก็พิมพ์สุริยาทินินไปแหละทุกคน ง่ายๆ เนี่ยทุกคนก็อัดคลิปประมาณนี้นะ เป็นใน ในเอ่อ Funky Friday ในเกมใน map Roblox นะครับทุกคน ก็จะอัดในอยู่ในเอ่อคอมพิวเตอร์นะทุกคน แต่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของผมนะ ก็จะประมาณเนี้ย นี่ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถไปดูได้ในช่องนี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมนี้ด้วยนะครับพิมพ์คำว่าสุริยานที่นินก็สามารถเข้าไปได้แล้วหรือหรือจะ หรือจะเอกดลิงก์ไปเลยก็ได้นะทุกคน ผมจะทำการคัดลอกลิงก์นะ โอเคบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ